นะครับแต่กระทรวงศึกษาก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่โดยภาพรวมก็ถือว่างบประมาณยังสูงมากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกระทรวงศึกษามีงบประมาณที่สูงมากเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆที่มันไม่ควรจะเกิดก็คือเด็กไทยไม่ได้เรียนเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดหรือเด็กไทยไม่มีข้าวกินเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะเกิดนะครับเพราะว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่งบประมาณของประเทศเราควรจะมีแต่วันนี้นะครับทุกท่านคงทราบดีแล้วว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเกิดกรณี ครูชัยยศนะครับซึ่งเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนยางเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถูกปปชชี้มูลความผิดทางอาญาฐานกระทำความผิดในแง่ของละเว้นปฏิบัติเนื่องจากคุณครูชัยยศเนี่ยนะครับเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุอาหารกลางวันนักเรียนนะครับซึ่ง ตามระเบียบเนี่ยเป็นอาหารให้เด็กอนุบาลและเด็กประถมศึกษากินแต่ว่าบังเอิญครูชัยยศทนไม่ไหวนะครับงบประมาณมีแค่ให้เด็กประถมกินนะครับแต่ว่าโรงเรียนมีเด็กมัธยมอยู่ด้วยแล้วเด็กมัธยมในอมก๋อยเนี่ยอมก๋อยไม่ใช่จังอำเภอใหญ่ของเชียงใหม่ครับเด็กอมก๋อยยากจนเยอะแยะครูชัยยศก็บอกว่าแล้วในโรงเรียนจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งได้กินข้าวคือเด็กอนุบาลและเด็กประถมแต่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งคือเด็กมัธยมไม่กินข้าวมันจะเป็นไปได้อย่างไรดังนั้นครูชัยยศก็ทนไม่ไหวนะครับแล้วพอคุณชัยครูชัยยศก็ทนไม่ไหวเนี่ยนะครับเขาก็เลย เอาอาหารที่เป็นส่วนซึ่งจะเฉลี่ยให้กับเด็กอนุบาลและเด็กประถมเนี่ยไปเฉลี่ยให้เด็กมัธยมได้กินซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับพฤติกรรมนี้คนที่เป็นวิญญูชนปกติไม่คิดว่ามีปัญหาอะไรเลยธรรมชาติคนเรานะครับเด็กนักเรียนเรียนอยู่ด้วยกันไม่ใช่ลูกหลานคนรวยนะครับเด็กกลุ่มหนึ่ง มีข้าวฟรีกินแต่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่มีข้าวไม่มีน้ำกินเนี่ยจะปล่อยให้เด็กอีกกลุ่มหนึ่งทำได้อย่างไรเพราะฉะนั้นครูชัยยศทำเรื่องที่ครูธรรมดาต้องทำและคนธรรมดาก็ควรจะทำแต่ว่าครูชัยยศถูกปลดนะครับแล้วก็เมื่อถูกปลดแล้วเนี่ยนะครับครูชัยยศก็ออกราชการไปขายโรตีนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนไทยเพราะว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับคนทำดีควรจะได้รับความดีตอบแทนแต่ในประเทศนี้คนทำดีหลายครั้งนะครับไม่ได้รับความดีตอบแทนและมักจะถูกกลั่นแกล้งนะครับหรือถูกทำให้สูญเสียจากคนเลวๆบางประเภทนะครับ ผมเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็เข้าใจดีนะครับทำงานรับเงินหนึ่งชั่วโมงแต่ทำงานแปดชั่วโมงหลังจากนั้นถูกโจมตีด่าทอลับหลังเพราะฉะนั้นการถูกกลั่นแกล้งการถูกทำแบบนี้ผมเข้าใจครูชัยยศเลยนะครับเพราะฉะนั้นครูชัยยศวันนี้จุดชนวนที่มีคนตั้งคำถามนะครับว่าระบบการศึกษาไทยเป็นอย่างไรงบค่าอาหารกลางวันเด็กมันไม่พออีกแล้วหรือยังไงนะครับประเทศที่มีเงินซื้อ รถถังประเทศที่มีเงินซื้อเรือดำน้ำจีนประเทศที่กำลังจะเพิ่มเงินเดือนนะครับให้กับข้าราชการซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่การเพิ่มเงินเดือนกลุ่มนายพลต่างๆนานาประเทศที่อดีตนายกอยู่ในบ้านหลวงคือพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรก็อยู่บ้านหลวงประเทศที่มีเงินทองมากมายปรนเปรอคนใหญ่คนโตอย่างนี้กลับไม่มีเงินค่าอาหารให้เด็กมัธยมกินจนครูคนหนึ่งทนไม่ไหวนะครับเอาความเป็นครูจัดสรรอาหารแบ่งให้เด็กได้กินกันจบด้วยครูถูกไล่ออกแล้วต้องไปขายโรตีครูคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเป็นความอัปยศของประเทศที่เงินทองมีมากมายมหาศาลปนเปื้อชนชั้นสูงปนเปื้อนายพลปนเปื้ออธิบดี ปนเปื้อปลัดนะครับปนเปื้อนักการเมือง แต่กับงบประมาณค่าอาหารกลางวันเด็กมันกลับไม่พอแล้วครูคนหนึ่งทนไม่ไหวเพราะเขามีหัวใจรักความเป็นธรรม นะครับนี่คือความอัปยศของประเทศไทยแล้วหน่วยงานรัฐอย่างหน่วยงานที่ทำหน้าที่จับโกงก็ทำหน้าที่จับโกงแบบที่ทำร้ายคนดี นะครับครูไม่ได้เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองครูไม่ได้ยักยอกเงินครูเอาอาหารไปให้เด็กกลับกลายเป็นว่าครูถูกกล่าวหาว่าทำผิด นะครับ ไข่ที่ครูเป็นฝ่ายตรวจรับทุกวันมาโรงเรียนสิบแผงครูตรวจรับครบสิบแผงหมูสิบกิโลครูตรวจรับครบนับสิบกิโลไม่เคยโกงไม่เคยยักยอกอาหารเพียงแต่เกลี่ยอาหารจากเด็กอนุบาลจากเด็กประถมไปเด็กมัธยมเรื่องนี้ถ้าจะมีใครโวยวายก็อาจจะเป็นเด็กอนุบาลและเด็กประถมว่าพี่ๆมาแบ่งหมูแบ่งไข่หนูไปทำไมแต่ผมเชื่อว่าด้วยธรรมชาติของคนที่เป็นเด็กนะครับเด็กเล็กๆมีน้ำใจนะครับไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่ใจดำยิ่งมีอำนาจในการบริหารประเทศมากยิ่งใจดำอำมหิตมากเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าเด็กที่จะเด็กประถมเด็กอนุบาลจะโวยวายเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าเด็กประถมเด็กอนุบาลถ้าถามว่าอยากแบ่งข้าวแบ่งอาหารให้พี่ๆเนี่ยเด็กก็คงอยากจะแบ่งแล้วโลกนี้เด็กมัธยมไม่เยอะนะครับเรื่องนี้ก็จบลงด้วยครูชัยยศต้องออกจากราชการไปแล้วก็ สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับว่าอะไรทำให้ครูคนหนึ่งนะครับทนเด็กไม่มีกินไม่ได้แล้วตัดสินใจเอาอาหารไปแบ่งให้เด็กและกลับจบลงด้วยครูคนนั้นต้องลาออกไปเป็นคนขายโรตี ส่วนผู้บริหารโรงเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหรือว่ากระทรวงศึกษาซึ่งไม่จัดงบประมาณให้เด็กเรียนมัธยมมีข้าวกินไม่ทำอะไรเลยความผิดไม่ได้อยู่ที่ครูแต่ความผิดอยู่ที่ระบบการศึกษาและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาปลัดกระทรวงศึกษาศึกษาธิการจังหวัดทำไมคุณปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วที่มันเลวร้ายที่สุดนะครับผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มันทำให้เห็นภาพว่า งบประมาณที่ไม่พอของประเทศนี้มีจริงเรามีการเอางบประมาณไปทำเรื่องที่ไม่จำเป็นจำนวนมากมายมหาศาลจัดกิจกรรมนะครับเฉลิมฉลองที่ไม่มีความเป็นไม่มีความจำเป็นเรามีงบประมาณทำเรื่องนั้นแต่งบค่าข้าวกลางวันเด็กเราไม่มีนะครับแค่นี้ประเทศนี้มันก็มีความผิดปกติมันก็มีความวิปริตมากพออยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นงบประมาณที่ไม่พองบประมาณที่ไม่มีไม่ได้เกิดปีเดียวแต่มันเกิดอย่างต่อเนื่องนะครับรัฐมนตรีหายหัวไปไหนปลัดหายหัวไปไหนศึกษาจังหวัดหายหัวไปไหนทำไมคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทุกคนไม่ทำอะไรแล้วทำต้องเป็นครูจนๆคนหนึ่งเขาทำรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงใหญ่ร่ำรวยที่สุดนะครับทำไมไม่ปล่อยไม่ทำอะไรต้องเป็นครูจนๆเขาทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครูชัยยศเนี่ยนะครับเขาก็ เป็นสัญลักษณ์นะครับของความสะเทือนใจนะครับว่าช่วยเหลือเด็กนะครับแต่กลับจบด้วยการออกจากราชการตอนนี้พวกครูรุ่นใหม่บางคนเขาก็มีรายงานกันนะครับว่าครูรุ่นใหม่บางคนเนี่ยพอเห็นเรื่องที่เกิดกับครูชัยยศเนี่ยนะครับเขาสรุปกันแบบนี้เขาสรุปว่ากรณีครูชัยยศเนี่ยนะฮะเป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นอุทาหรณ์ว่าอะไรเป็นอุทาหรณ์ว่าสำหรับครูรุ่นใหม่นะครับถ้าคุณต้องเป็นครูถ้าคุณต้องอยู่ในในในองค์กรซึ่งอาจจะมีข้าวปลาอาหารไม่พอเพียงกับเด็กอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณอย่าไปเซ็นรับอะไรนะครับปล่อยให้เด็กมันอดไปปล่อยให้เด็กมันลำบากไปนะครับอย่าไปเซ็นรับเอกสารอย่าไปเซ็นรับนู่นเลยนี่เพราะเมื่อคุณเดือดร้อนเนี่ยมันไม่มีใครมาช่วยคุณนี่แหละครับครูรุ่นใหม่เกิดความคิดแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาเห็นว่าพอดูกรณีตัวอย่างจากครูชัยยศแล้วเนี่ยนะครับครูชัยยศเดือดร้อนจากการเลี้ยงดูเด็กครูชัยยศเดือดร้อนจากการจากการทำสิ่งที่คนควรจะทำนะครับแต่ปปชเห็นว่าทำไม่ได้จบด้วยการออกจากราชการไปกลายเป็นปปชส่งสัญญาณว่าครูควรจะใจดำกับเด็กนะครับครูควรจะอำมหิตกับเด็กครูควรจะเห็นเด็กอดอดอยากๆแล้วก็ปล่อยช่างหัวเด็กให้เด็กกลุ่มหนึ่งไม่มีข้าวกินในโรงเรียนนี่คือสิ่งที่ปปชทำให้เกิดความรู้สึกกับครูจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย ในประเทศไทยนะครับผมไม่อยากจะพูดต่อไปแต่ผมเชื่อว่าประโยคนี้ท่านผู้ชมได้ยินนะครับทุกท่านก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาอยู่ไหนรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาหายหัวไปไหนนี่คือคำถามใหญ่นะครับซึ่ง ผม ต้องตอบท่านผู้ชมตรงๆว่าผมไม่รู้ นะครับผมไม่ได้ยินรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาพูดถึงเรื่องนี้แม้แต่คำเดียวนะครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาจะมีส่วนแก้ปัญหาแบบนี้อย่างไรนะครับผมไม่ได้ยินปลัดกระทรวงศึกษาพูดแม้แต่คำเดียวว่าปลัดกระทรวงศึกษาจะปรับระบบงบประมาณข้าวปลาอาหารให้เด็กๆพอกินทุกคนได้อย่างไรนะครับผมไม่ได้ยินนะครับ ศึกษาจังหวัดพูดแม้แต่คำเดียวว่าปัญหานี้นะครับจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับผมไม่ได้ยินรัฐมนตรีพูดผมไม่ได้ยินนายกรัฐมนตรีประเทศไทยพูดว่าครูดีๆที่หาข้าวให้เด็กกินจบด้วยการถูกไล่ออกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยซึ่งมาจากตระกูลที่ร่ำรวยสุดของประเทศไทยตระกูลหนึ่งเนี่ยจะหาทางช่วยเหลือเด็กๆอย่างไรนะครับผมไม่ได้ยินหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้ประกาศว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้วเนี่ยพูดว่าถ้าตัวเองเป็นนายกจะช่วยเด็กๆลูกหลานคนจนแบบนี้อย่างไรนะครับผมไม่ได้ยินจากคนที่ควรจะได้ยินไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงศึกษาไม่ว่าจะเป็นศึกษาธิการจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งประกาศว่าขอดิฉันเป็นนายกคนต่อไปของประเทศนี้แต่คนคนเดียวที่ออกมาพูดเรื่องนี้ให้ผมได้ยินนะครับคือคนที่เขาไม่มีอำนาจอะไรเลยนะครับคือคนที่ไม่มีเงินอยู่ในมือเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ว่า สิ่งที่เขามีนะครับคือความเป็นผู้แทนราษฎรนะครับแล้วเขาใช้ความเป็นผู้แทนราษฎรของเขาเนี่ยส่งเสียงในเรื่องที่นายกรัฐมนตรีไม่ส่งเสียงนะครับประกาศในเรื่องที่ นายกรัฐมนตรีไม่ประกาศนะครับทำในเรื่องที่ว่าที่นายกของเพื่อไทยควรจะทำแต่ไม่ทำนะครับนี่ก็คือเรื่องของเอ่อ ครูปรมีวัยจงเจริญจากพรรคก้าวไกลนะครับสสฝ่ายค้านซึ่งไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะเป็นสสฝ่ายค้านเงินทองไม่มีอยู่แล้ว นะครับกลับทำสิ่งที่รัฐบาลควรทำนะครับกลับทำสิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรทำและกลับทำสิ่งที่ คนที่เป็นอยากเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยควรจะทำนั่นก็คือประกาศว่าในฐานะเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านนะครับพรรคก้าวไกลนะครับได้รับการประสานจากลูกศิษย์บางคนของครูชัยยศนะครับซึ่งประสานงานไปยังคุณภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์สสเชียงใหม่เขตแปดพรรคก้าวไกลเพื่อช่วยเหลือครูชัยยศในการอุทธรณ์คดีนี้แล้วค่ะฟังนะครับครูน้ำดีเห็นเด็กไม่มีข้าวกินถูกไล่ออกจากราชการรัฐมนตรีไม่พูดอะไรนายกรัฐมนตรีไม่พูดอะไรหัวหน้าพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยไม่พูดอะไรสสเพื่อไทยเชียงใหม่ไม่มีใครพูดอะไรแต่คนแรกที่พูดคือสสก้าวไกลซึ่งเป็นฝ่ายค้าน ท่านผู้ชมคนหนึ่งครูทีอาร์ที่บอกว่าเรามีรัฐบาลไปทำไมวะถูกต้องเลย อีกท่านหนึ่งคุณเกียร์บอกว่ามีแต่ก้าวไกลพูดอีกแล้วถูกต้องเลยเชียงใหม่มีสสเพื่อไทยหลายคนทำไมไม่มีใครพูดรัฐมนตรีศึกษาทำไมไม่มีใครพูดคุณเศรษฐาทวีสินไม่มีพูดคุณแพทองธารคนเชียงใหม่ลูกหลานคนเชียงใหม่ทำไมไม่มีใครพูดกลายเป็นคนที่พูดคือปารมีวัยจงเจริญซึ่งบอกว่าสสก้าวไกลตอนนี้ได้รับการประสานจาก ลูกศิษย์ครูชัยยศแล้วนะครับสสภัทรพงศ์หรือสสตีก็เลยตีก็เลยไปปรึกษากับคุณปารมีว่า คุณปารมีเนี่ยเป็นกรรมาธิการการศึกษานะครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยสสตีเนี่ยครูชัยลูกลูกศิษย์ครูชัยยศมาประสานแล้วนะครับสสตีก็เลยคุยกับครูปารมีในฐานะเป็นกรรมาธิการการศึกษาว่าจะช่วยเด็กๆเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับคำตอบนี้ครูปารมีก้าวไกลรับปากแล้วว่าเดี๋ยวพรรคก้าวไกลนะครับจะหาทางแก้ปัญหานี้นะครับครูปารมีแกบอกอย่างนี้นะครับว่าดิฉันเห็นใจครูชัยยศอย่างมากเพราะว่าท่านมีความใจดีช่วยให้เด็กมีอาหารกลางวันอิ่มท้องแต่กลับมีผลลงเอยเช่นนี้ดิฉันขอให้ความมั่นใจกับสังคมว่าดิฉันจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในทุกช่องทางที่ดิฉันจะทำได้ทั้งในการอุทธรณ์คดีและผ่านช่องทางการเรียกร้องกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะดังนั้นนะครับวันนี้ท่ามกลางความมืดมิดที่ครูดีๆอย่างครูชัยยศนะครับรับมอบอาหารแล้วเซ็นรับอาหารครบ นำไปสู่กระบวนการจัดสรรข้าวปลาอาหารต่างๆให้เด็กยากจนได้อิ่มท้องในโรงเรียนนะครับแต่กลับถูกไล่ออกและการถูกไล่ออกประชาชนเห็นใจ คนฟังฟังแล้วสะเทือนใจ ตั้งคำถามกับกระทรวงศึกษาแต่กระทรวงศึกษารัฐมนตรีไม่ตอบนายกไม่พูดอะไรสสเชียงใหม่พรรคอื่นไม่พูดอะไรนะครับ พรรคแกนนำตั้งรัฐบาล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่พูดอะไรวันนี้มีแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับนั่นคือสสใหม่สองคนคือสสตีพรรคก้าวไกลที่เชียงใหม่ ลูกศิษย์ครูชัยยศมาร้องเรียนต่อสสตีสสตีเป็นสสหน้าใหม่แต่หัวใจใหญ่กว่าสสหน้าเก่า นะครับหลายคนที่หุบปากเงียบไม่พูดอะไรสสตีเอาเรื่องมาบอกสสหน้าใหม่อีกคนหนึ่งซึ่งถึงเป็นสสหน้าใหม่ก็หัวใจใหญ่กว่านะครับคือคุณปารมีแล้วก็บอกว่าจะหาทางอุทธรณ์เรื่องนี้จะใช้ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเนี่ยในการหาทางช่วยจะเอาเรื่องครูชัยยศเข้าสู่กรรมาธิการ กรรมาธิการการศึกษาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่พรรคก้าวไกลหรอกครับมันมีพรรคเพื่อไทยอยู่มันมีภูมิใจไทยอยู่มันมีรวมไทยสร้างชาติมันมีพลังประชารัฐอยู่ผมมีคำถามเดียวในฐานะประชาชนว่ากรรมาธิการคนอื่นเนี่ยหายหัวไปไหน อมอะไรอยู่ในปากคุณอมอะไรอยู่ทำไมกรรมาธิการพรรคอื่นคนหัวขาวคนหัวงอกคนหัวล้านคนหัวดำมีเต็มไปหมดแต่มันมีแค่กรรมาธิการพรรคเดียวที่มาพูดเรื่องครูชัยยศ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ กรรมาธิการการศึกษาของสภามีหน้าที่ดูแลปัญหาการศึกษาการที่เด็กไม่มีข้าวกลางวันกินเป็นปัญหาของระบบการศึกษาเป็นปัญหาของการจัดงบประมาณการที่ครูคนหนึ่งทนไม่ไหวที่เด็กอดอยากนะครับหาทางช่วยให้เด็กมีข้าวกิน ครูแบบนี้เป็นครูที่ต้องเก็บไว้ ไม่ใช่เป็นครูที่ต้องออกจากราชการนะครูที่ออกราชการคือครูประเภทอมค่านมเด็กอมค่าอาหารเด็กนะครับ สอนหนังสือเด็กแต่สอนไม่เต็มที่เพื่อให้เด็กไปเรียนพิเศษกับตัวเอง คนเหล่านี้ต้องหากรวมทั้งครูแนวล่วงละเมิดทางเพศกับเด็ก คนเหล่านี้ต้องหาที่ถูกออกต้องถูกออกจากราชการไม่ใช่ครูที่ช่วยเด็กอดอยากให้มีข้าวกิน ถ้าในโลกนี้ในประเทศนี้ในโรงเรียนไหนก็ตามมีครูที่เห็นเด็กอดอยากแล้วช่วยให้เด็กมีข้าวกินครูคนนั้นเนี่ยกระทรวงต้องเก็บเขาเอาไว้ ครูที่ควรจะต้องถูกไล่ออกคือครูที่ล่วงละเมิดทางเพศเด็กครูที่เอาเด็กนักเรียนผู้หญิงไปกอดจูบลูบไล้ครูที่ล่วงละเมิดเด็กนักเรียนผู้ชาย ครูที่ขายยาบ้าในโรงเรียนครูที่โกงข้อสอบครูที่ขายข้อสอบนะครับครูที่โกงค่าอาหารกลางวันเด็ก ครูเหล่านี้ต้องหาต้องถูกหลอกไล่จากราชการไม่ใช่ครูที่ช่วยเหลือเด็กแบบนี้ แล้วแล้วทำไมสสพรรคอื่นมันพูดแบบนี้ไม่ได้ครับ มันเป็นอะไรกันนะครับ คือสสพรรคอื่นเขาไม่มีหัวใจแบบคนไทยมีครับคนไทยทั้งประเทศเห็นข่าวนี้คิดเหมือนกันหมดว่าครูชัยยศไม่ควรจะต้องถูกออกสสพรรคอื่นคิดเรื่องนี้ไม่เป็นนะครับ ในสมองมันมีอะไรอยู่ในหัวกันบ้างไหมครับแล้วในกรรมาธิการการศึกษาเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับ ไม่มีใครมีปัญญาคิดเลยครับ เนี่ยแหละครับความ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 แย่ของประเทศเรานะครับคนมีตำแหน่งเก่าๆเก่าเกมเนี่ยมันพล่านไปหมดเยอะไปหมดในสภาก็มีในคอรมอก็มีแต่ไอ้คนเก๋าเกมเนี่ย หัวใจมันไม่โตตามความเก๋าเกมของมันความเก๋าเกมเนี่ยมันกลายเป็นคนเครื่องมือให้คนบางประเภทเนี่ยนะครับใช้ความเก๋าเกมเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินนะครับในการกอบโกยนะครับในการแสวงหาผลประโยชน์ นะครับแต่ไม่เคยใช้ความเก๋าเกมของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการช่วยช่วยประชาชน นะครับถ้าพวกนักการเมืองแนวเก๋าเกมในสภาเนี่ยเอาความเก๋าเกมของคุณมาช่วยประชาชนเช่นหาทางเพิ่มงบประมาณการศึกษาให้เด็กเพิ่มค่าข้าวให้เด็กเนี่ยผมว่าคนจะชื่นชม แต่เวลาเราได้ยินนักการเมืองแนวเก๋าเกมทำทำอะไรนะครับหาทางขายครุภัณฑ์ให้โรงเรียน หาทางพาพวกพ่อค้าที่ขายอุปกรณ์การเรียนการสอนเข้าไปในกรรมาธิการ นะครับหาทางพาคนขายคอมพิวเตอร์ไปดีลผ่านกรรมาธิการให้ได้งบได้เงินไปลงโรงเรียนต่างๆไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เก๋าเกมเพื่อประชาชนแต่เป็นเก๋าเกมเพราะมันเป็นโจร นักการเมืองอย่างนี้มันมีเยอะเกินไป นับความเก๋าเกมเพื่อโกงเนี่ยมันมีเยอะเกินไปแล้วในประเทศนี้แต่คนที่เก๋าเกมเพื่อแก้ปัญหาประชาชนเนี่ยมันมีน้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นประเทศมันถึงไม่น่าอยู่เพราะมันถูกผูกขาดโดยไอ้นักการเมืองแนวเก๋าเกมพวกนี้แหละ นะครับนักการเมืองที่เก๋าเกมด้านกอบโกยแล้วทำให้ความเก๋าเกมเท่ากับการกอบโกยมันมีเยอะเกินไปและมันอยู่ในพรรคเก่าๆพรรคใหญ่ๆสลอนกันไปหมดแล้วคนเหล่านี้คิดว่าการเก๋าเกมของตัวเองเนี่ยคือการทำเพื่อประชาชนแต่ไม่ใช่ มันคือการเก๋าเกมเพื่อกอบโกยจนพุงปลิ้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันส่งเสียงสะท้อนเยอะๆไปถึงรัฐบาลนะครับว่าเศรษฐาทวีสินคุณอยู่ไหนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคุณอยู่ไหนปลัดกระทรวงการศึกษาอยู่ไหนกรรมาธิการการศึกษาจากพรรคเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอยู่ไหนนะครับรวมทั้งนะครับสสพรรครัฐบาลอื่นๆอยู่ไหนคุณเป็นรัฐบาลคุณมีอำนาจหาเงินได้ครับก้าวไกลมันไม่มีเงินหรอก ก้าวไกลเอาเงินไปให้ครูไม่ได้หรอกเพราะก้าวไกลเขาไม่ได้คุมรัฐบาลแต่พรรครัฐบาลเนี่ยมีเงินมีทองคุณเอาเงินให้เขาได้นะครับความเป็นสสที่คุมเงินคุมทองมันมีไว้เพื่อเรื่องพวกนี้ นะครับไม่ใช่มีไว้เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วเอาเงินไปเต็มเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ช่วยกันติดแฮชแท็กตาสว่างกว่าศิโรตม์ทอล์กตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับดูอยู่เยอะเลยหลายพันคนเลยแต่ว่าไม่ค่อยกดไลค์กันนะครับผมอยากจะขอร้องให้ทุกคนที่ดูอยู่คลิปนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นในเพจศิโรตม์คล้ามไพบูลย์หรือ YouTube ศิโรตม์ทอล์กเนี่ยช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันกดแชร์ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งเยอะๆแล้วพอผมพูดอย่างเงี้ยก็จะมีบางคนไปคอมเมนต์ใน Twitter ว่าโอ้โหรำคาญจังเลยทำไมต้องพูดหลายรอบก็เพราะว่ามีคนไม่กดเยอะไงครับพอมีคนไม่กดเยอะผมก็เลยต้องพูดนะครับว่าพอไม่กดเนี่ยนะครับยอดการมองเห็นของคนก็จะน้อยแต่ถ้าทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจศิโรตม์คล้ามไพบูลย์นะครับใน YouTube ช่วยกันกดเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มยอดการเห็นที่ผมพูดเรื่องการเพิ่มยอดการเห็นไม่ใช่ว่าคนดูผมน้อยนะครับทุกวันนี้คนดูผมเยอะทั้งที่ผมจัดคนเดียวเนี่ยมากกว่าช่องใหญ่ๆบางช่องไปนานแล้วไปดูคลิปผมย้อนหลัง สี่หมื่น คน ห้าหมื่น คนบางช่องมีพิธีกรจัดกันสามคนคนดู หมื่นแปดหมื่นสอง หมื่นห้า มันเลยไปนานแล้วแต่ผมอยากจะให้มันเลยไปมากกว่านี้เพราะใครที่ดูอยู่เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ในเพจศิโรตม์คล้ามไพบูลย์และใน YouTube ศิโรตม์ทอล์กนะครับเพราะคนดูเป็นพันแต่ว่าไม่กดกันพอไม่กดกันเนี่ยนะครับคนดูจะ อื่นๆเขาจะไม่เห็นว่าท่านดูเพราะฉะนั้นต้องขอความกรุณาทุกคนที่ดูเนี่ยทุกครั้งนะครับดูคลิปผมช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับและที่ YouTube SiroteTalk ช่วยกันกดติดตามนะครับรวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอันนี้ต้องขอร้องจริงๆสำหรับท่านที่บอกว่าทำไมต้องพูดซ้ำเหตุผลที่ต้องพูดซ้ำก็คือเพราะ หลายคนเขาไม่ทราบ นะครับว่าการช่วยกดเนี่ยจะช่วยผมยังไงสำหรับท่านที่บ่นเนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ไม่มี backup เป็นนักการเมืองนะครับไม่มีสปอนเซอร์เป็นเงินถุงเงินถัง คนเดียวที่จะช่วยผมได้คือประชาชนดังนั้น ผมก็ต้องบอกประชาชนที่พร้อมจะช่วยผมแบบนี้แหละครับว่าถ้าช่วยผมได้ก็ช่วยกันหน่อยนะครับไม่ได้ยากลำบากอะไรนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ช่วยกันนะครับก็ทุกคนก็น่ารักนะครับพอบอกปุ๊บช่วยกันกดมาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับท่านที่ อาจจะไม่อยากให้ผมพูดเรื่องนี้เยอะผมก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าผมมีความจำเป็นในแง่มุมผมผมนะครับที่จำเป็นจะต้องพูดนะครับคุณโอมบอกว่าเขาถึงหมื่นด้วยเหรอครับบางวันก็มีถึงเหมือนกันนะครับใช้คนสามคนบางวันคงจะมีถึงหนึ่งหมื่นบ้างเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของครูนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ต้องขอโทษบางคนด้วยที่ผมอาจจะดูมีอารมณ์แต่เรื่องนี้ผมโกรธจริงๆนะครับเพราะว่าผมได้เคยผ่านประสบการณ์นะครับลงพื้นที่โรงเรียนหนึ่งนะครับอันนี้ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเคยไปลงพื้นที่โรงเรียนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเจอภาพที่ผมไม่ลืมจนถึงบัดนี้นะครับก็คือภาพของเด็กนักเรียนนะครับเป็นเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กยากจนนะครับเป็นเด็กเล็กผมเข้าใจว่าป หนึ่ง ถึงป สี่ นะครับโรงเรียนนั้นมีเด็กป หนึ่ง ถึงป สี่ ที่ผมเห็นเนี่ยประมาณ ห้าสิบคนนะครับแล้วก็ ให้เด็กป หนึ่ง ถึงป สี่ เนี่ยกินข้าวเย็นในโรงเรียนได้นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เด็กยากจนนะครับแล้วตอนนั้นผมไปลงพื้นที่เนี่ยผมก็ถามครูนะครับว่าเออโรงเรียนนี้เนี่ยมีเด็กกินข้าวเยอะแยะเลยเนี่ย เด็กประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนเนี่ยให้ไก่เด็กกินกี่ตัวเพราะเด็กเด็กเด็กต้องกินโปรตีนครูก็บอกผมว่าก็ก็ประมาณสองตัวค่ะอาจารย์ผมอ่ะ สองตัวนี่สำหรับ สำหรับเด็กห้องหนึ่งเหรอครับเด็กชั้นหนึ่งเหรอครับอ๋อไม่ใช่ค่ะสำหรับเด็กทั้งโรงเรียนค่ะไก่สองตัวเพราะฉะนั้นผมเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครับว่ามันมันแย่จริงๆนะครับเรามีรัฐมนตรีซึ่ง เอาไวน์อาบน้ำยังได้เรามีนายกรัฐมนตรีซึ่ง มีรถทั้งบ้านอาจจะสิบสอง สิบสามคันหรือเปล่าผมไม่รู้มีว่าที่นายกคือคนใหม่คือท่านแพทองธารซึ่งท่านร่ำรวยมหาศาลอย่างเงี้ย แล้วเรามีเด็กนักเรียนนะครับซึ่ง ผมเคยเห็นเหตุการณ์ที่เด็กทั้งโรงเรียนกินไก่แค่สองตัวสำหรับเด็ก สี่สิบห้าสิบ คนมาแล้วเนี่ยความเหลื่อมล้ำระหว่างนักการเมืองที่ยึดประเทศ กับประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศมันมหาศาลเมื่อพอผมเห็นเรื่องพวกนี้ผม มันสะเทือนใจสำหรับผมนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าผมพูดดุเกินไปในเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องแบบนี้บางทีมันก็ต้องดุเหมือนกันนะครับ เอ่อขอบคุณนะครับท่านที่สนับ